เราต้องไปซื้อแชมพู ถ้าจะล้างจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ค่ะนะคะ
ล้างน้ำเปล่าเลยเนาะ
ล้างน้ำเปล่าโอ๊ยโอ๊ย สีแห้งค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง10ท่านค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยเด้อนะคะ เดี๋ยวจะล้างจริงๆบ่
เออ
ว้าวนะคะ
จะสีดแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิละไม่ได้ผ่า นะคะ ดีนิดนึงที่ว่าน้ำมันแรงเนาะ ค่ะนะคะน้ำมันแรงมันก็น่าล้างอยู่นะคะ FC นะคะถ้าน้ำมันไม่แรงโอ้ยอยากจะซื้อเฮ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะคุณกรุงป้าป้านะคะติดด่านอยู่ครับนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
เพิ่นบอกให้ล้างหลายรอบแล้วล่ะห้างบ่ได้ล้าง
พี่ชิดบอกให้ล้างหลายครั้งแล้วค่ะเรายังไม่ได้ล้างเนาะนะคะ <laughs> ถ้าว่างๆก็มาล้างรถให้พี่ก็ได้พี่บอกนะคะ น้องอะไรนะ น้องเชฟเนาะเชฟโรเลตนะคะก็นะคะ อยู่บ้านโอ้ยรถผู้ใดก็คือผู้นั้นอย่างนี้เนาะ FC เนาะนะคะ รถของใครก็เหมือนคนนั้นจริงๆนะ <laughs> นะคะ นี้เราจะเข้าสู่ ปฏิบัติการล้างรถนะคะคุณเล้าคำขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวแอลเดินไปซื้อแชมพูแป๊บนะคะ ให้ดีๆนะคะ อย่างดีอย่างแท้ต้องซันซิลนะคะแอลไปซื้อซันซิลมาเนาะนะคะ นะคะ มาอยู่มุมนี้นะคะ วันนี้เราเช้าๆเล่นน้ำก่อนเนาะ FC เนาะนะคะ เช้าๆนี้เล่นน้ำก่อนนะคะ ดีๆเล่นเอาไว้หน่อยแอล แต่ย่างสิ นะคะ โอ้น้องเชฟนะคะวันนี้ โดนน้ำแล้วค่ะนะคะ สดชื่นเลยค่ะนะคะ ชื่นสดชื่นนะคะ สวัสดี16ท่านค่ะนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ค่อยๆดึงเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณวรพันธ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะดันไปให้ถึง 10,000 ซับจ้านะคะ วันนี้ที่นี่นะคะอากาศหนาวมากเลย ค่ะนะคะ เนี่ยลมพัดมาอีกแล้ว ลมพัดมาหนาวนะคะ หนาวเลยเนาะนะคะ ละน้ำแรงล้างสบาย ไม่ต้องห่วงนะคะเครื่องอัดฉีดนะคะ อยู่ผู้เดียวไม่เสียนะคุณ
ได้นะ
ฮะ นะคะ ขอบคุณทั้ง25ท่านเลยค่ะนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ดันดันดัน 10,000 ซับอาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะวันนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องดีชาแนลเนาะนะคะ ฝากช่องน้อยๆนะคะ FC นะคะวันนี้เรามาล้างรถให้พี่ชิดเนาะนะคะ เจ้าของกับยูเนาะนะคะ
แล้วไปส้นอย่าง
อ๋อ ยังค่ะคุณจันทิวาค่ะนะคะเดี๋ยวเราล้างรถเสร็จก่อนเนาะนะคะเราค่อยไปนะคะ ค่ะนะคะ <laughs> คุณไทยสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะนะคะ ว้า คือใส่ดาก <laughs> เวลาถูทำไมต้องใส่ก้นด้วย สวัสดีค่ะคุณฟางแก้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะอแอลนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะดีจ้าดีเดย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะนะคะ มา วันนี้เรามาดูแลต้นไม้แล้วก็ล้างรถให้พี่ด้วยเนาะนะคะ ล้างรถเชฟโรเลตนะคะน่าจะดีใจค่ะโดนน้ำวันนี้สดชื่นเลยค่ะนะคะ คนมาอยู่เขาก็มาล้างรถให้เด้นะ มาหอดก็จะได้ขับรถคันใหม่ๆโอ้ยเนาะนะคะแจ่มเลยค่ะนะคะ ข้อดีหน่อยคือน้ำมันแรง นะคะน้ำแรงนะคะฉีดได้แบบเต็มที่เลยค่ะนะคะ นะคะ เผื่อวันนี้หวยออก <laughs> โอ้คือ
เปิดค่าแค่
เปิดคาแค่เลยเปิดคาแค่เลย คุณดาวสวัยสวัสดีค่ะกดให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าทำธุรกิจคาแคร์น่าจะโอเนาะ FC เนาะนะคะ ไอชิดมาหอดสิตกใจนะป้ารถผู้ใดมาลักล้างรถให้วะแม่นบ่คะคุณสุปนีขอบคุณค่ะนะสวัสดีน้องๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ FC วันนี้นะคะเราก็นะคะ ช่วยพี่ๆเนาะนะคะวันนี้เราเห็นรถสกปรกนะคะ พี่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะนะคะล้างซะเลยนะคะ มาเรามาดูดีๆกัน ด้านนี้นะคะ <laughs> เอามาดูจากด้านข้างนะคะคุณนิพานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะน้องมุกตาไปโรงเรียนค่ะแม่น้อย น้องมุกตาไปโรงเรียนนะคะ ไปแล้วคุณน้อยไปโรงเรียนแล้วค่ะนะคะไปแต่7:40เนาะนะคะ นะคะ ลมก็แรงแรง อุ้ยหลบก่อนนะคะ น้ำกระเด็น ว้าว ใหม่แล้วนะคะ หลังจากจอดไว้นานนะคะโดนฝุ่นเนาะนะคะ ของรถ ด้านนี้ ทะเบียนรถยังไม่ล้างใช่ไหม อ๋อนะคะแอลก็มักท่วงเลยเนาะ <laughs> ให้ท่วงเนี่ย <laughs> เราจะขึ้นรางกระบะก่อนนะคะตอนนี้ โนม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  ต่อยอยู่บ่
บ่รู้
นะคะ
ยางอันนี้วู
ขอบคุณค่ะคุณสายชนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ค่ะคุณสุพรรณีขอบคุณค่ะคุณออโต้ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะนะคะ